สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถ Mercedes-Benz e สอง สอง ศูนย์ w สอง หนึ่ง หนึ่ง CDI ปี สองพันเจ็ด คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลหน้าธนูแท้ Facelift แล้วนะครับค่อนข้างจะหายากมากในตลาดเลยนะครับ สีก็ได้เป็นสีบรอนซ์เดิมโรงงานสวยๆ แบบนี้นะครับ สีสันสวยงามมากนะครับ สีคันนี้อยู่ประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับ สีสันสวยๆนะครับ ไฟหน้าก็เป็นไฟแบบ Facelift แล้วนะครับ กรอบโคมไฟหน้าใสๆครับ ข้างในก็จะเป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ กระจังด้านหน้าโครเมียมสวยงามมาพร้อมกับดาวลอยครับ กันชนด้านหน้าสวยๆเลยนะครับ มีเซ็นเซอร์ให้ถึง หก ตำแหน่งนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้าติดครบหมดนะครับ ระบบไฟคันนี้ติดครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่นะครับด้านหน้าตัวรถนะครับ หน้าธนูเขาจะดูคลาสสิกแล้วก็หล่อมากนะครับ แล้วยิ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับ หายากมากในตลาดนะครับ ล้อนะครับก็เป็นล้อเดิมจากโรงงานขนาดขอบ สิบเจ็ด นะครับ ตัวล้อสวยๆนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ขนาดไซส์ยางนะครับ สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ดอกยางยังหนาๆนะครับ เอาไปใช้งานต่อยาวๆได้เลยนะครับ คันนี้บอกไว้ก่อนว่าเป็นตัวท็อปของหน้าธนูนะครับ เขาจะคือตัว Avant-garde นั่นเองนะครับ ช่วงล่างการันตีได้เลยว่า firm มาก นุ่มมาก ขับดีมากนะครับ สีสันด้านข้างนะครับ สวยๆนะครับ กระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวครับ ฟิล์มคันนี้ครับติดให้แล้วเรียบร้อยทั้งคันนะครับ การันตีไม่มีร้อนอย่างแน่นอนนะครับ เอาไปคือใช้งานต่อได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูไฟท้ายกันนะครับ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะครับ กรอบโคมไฟคู่หลังสวยๆนะครับ เป็นโคมไฟแบบรังผึ้ง แอล อี ดี นะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นตัว Facelift นะครับ มาพร้อมกับโลโก้ CDI ครับ โลโก้ Benz ไฟเบรกดวงที่ สาม แล้วก็โลโก้ e สอง สอง ศูนย์ อยู่ครบไม่เคยถูกแกะนะครับ กันชนด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้อีกถึง สี่ ตำแหน่งนะครับ ท่อก็เป็นท่อออกคู่ด้วยครับ ป้ายทะเบียนนะครับ ก็เดิมตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับคอระคัง จอจุฬาหกสี่ห้าสี่ ให้ไปด้วยเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดฝาท้ายดูกันครับ นี่ครับ เปิดมาก็เจอกับพรมกระดุมนะครับ พรมกระดุมมีให้ทั้งคันเลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะ เก็บของชิ้นใหญ่ชิ้นยาวได้นะครับ สักหลาดเดิมสวยงามไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ ด้านล่างก็จะมียางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับ โครงสร้างต่างๆเดิมตั้งแต่โรงงานนะ มาร์คเดิมสีฟ้ามีมาให้นะครับ ขอบยางต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยเลยนะครับ ขอบยางเนียนๆแบบนี้นะครับ ฝาท้ายเดิมจากโรงงานมีไม้กั้นฉุกเฉินให้ด้วยนะครับ โดยรวมนะครับคันนี้พร้อมใช้งานอย่างแน่นอนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันต่อครับนี่นะครับในส่วนของภายในตัวรถนะครับ ตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะครับ ฟองน้ำแน่น ๆ แบบนี้เลยนะครับ ไม่มีฉีกขาดนะครับทั้งฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งคนนั่งนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าครับ สามารถปรับได้จากตรงข้างประตูเลยนะครับ ลายไม้ลากยาวจนถึงสุดขอบประตูนะครับ ปุ่มทุกอย่างใช้งานได้ครบทั้งหมดไม่มีลอกเลยนะครับ โครงสร้างต่างๆ สวยๆเลยนะครับ นี่ซอกประตูไม่มีการไขนะครับ scuff plate Mercedes-Benz อยู่ครบนะครับ เพจ ดับเบิลยู ดี ดี สองหนึ่งหนึ่ง ตรงรุ่นเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของละอองสีเลยนะครับ ในส่วนของสติกเกอร์นะครับ ตัวน็อตไม่มีไขด้านบน แล้วก็ด้านล่างนะครับ คันนี้ผมรับประกันโครงสร้างให้เลยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วเดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถคันนี้กันต่อเลยนะครับ มาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ นี่ครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้ของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ รับประกันไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ วิ่งน้อยมากๆนะครับ กรอบเรือนไมล์ด้านหน้าสวยใสนะครับ อี สอง สอง ศูนย์ Facelift หน้าธนูนะครับ กรอบเรือนไมล์เขาจะเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะครับ แดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้าสวยๆนะครับ ไม่มีแตกหักนะครับ ช่องแอร์สวยงาม ระบบแอร์เป็นแบบ dual zone เนี่ยอิสระซ้ายขวาสองฝั่งนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นลายไม้สีน้ำตาลลากยาวจนถึงสุดขอบประตูครับ วิทยุนะครับ เดิมจากโรงงานนะครับ ปุ่มทุกอย่างใช้งานได้ครบทั้งหมดไม่มีลอกนะครับ มีตัวห้อยโทรศัพท์มาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็แถมมาจากเจ้าของเดิมนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ ใช้งานได้ครบนะครับ ลายไม้สวยงามนะครับ สปริงใช้งานได้นะครับ มีตัวเสียบ power outlet มาให้นะครับเกียร์นะครับก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับแบบ ห้า สปีด หัวเกียร์สวยงามถุงเกียร์ไม่มีฉีกขาดนะครับ สามารถ shift up shift down ได้จากคันเกียร์มีโหมดการขับขี่ สอง โหมด โหมด C กับโหมด S นะครับ Parking Sensor ก็มีมาให้นะครับ ที่วางแก้วสปริงใช้งานได้นะครับ ที่เท้าแขนสวยงามเรียบเนียนนะครับ เปิดมาก็จะมีที่ใส่ของชั้นตื้นนะครับ แล้วก็ชั้นลึกแบบนี้นะครับพวงมาลัยคันนี้นะครับเป็นพวงมาลัยสีก้านนะครับ multifunction สองฝั่งโลโก้ Benz ตรงกลางเงาๆนะครับ ด้านบนเป็นลายไม้ด้านล่างเป็นลายไม้นะครับ cruise control มีมาให้นะครับ เอาไว้ล็อกความเร็วอัตโนมัติเวลาวิ่งทางไกลนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ แล้วคันนี้ก็เป็นพวงมาลัยปรับแบบไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ เสา A เสา B สวยๆเลยนะครับ เนียนๆตึงๆนะครับ เสา A เสา B ครับ หลังคาเนียนตึงไม่มีหย่อนย้อยครับ อันนี้รถจอดในร่มตลอดนะครับ หลังคาสวยๆนะครับ ขาวสะอาดเลยครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของด้านหน้า แล้วเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังตัวรถกันต่อครับ นี่นะครับในส่วนของด้านหลังตัวรถนะครับ ตัวเบาะสวยๆนะครับ เดิมตั้งแต่โรงงานนะครับพรมกระดุมมีมาให้ทั้งคันนะครับ เบาะฟองน้ำเด้งสู้มืออยู่เลยนะครับ เบาะด้านหลังนี่คือนั่งสบายมากๆนะครับ ในส่วนของ Body W สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ เหมือนนั่งโซฟาที่บ้านเลยนะครับ ที่เท้าแขนก็มีมาให้นะ มาพร้อมกับที่ใส่ของนะครับ แล้วก็ที่วางแก้วนะครับ อุปกรณ์คันนี้ใช้งานได้ครบเลยนะครับ ช่องแอร์ด้านหลังก็มีมาให้นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีที่เสียบ power outlet มาให้อีกนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ กระเป๋าหนังจิงโจ้ สวยงามทั้งฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะครับ หัวหมอนเนียนตึงเลยนะครับ หลักๆ ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทดลองการขับขี่คันนี้กันก่อนเลยครับ ไปครับ เอาละครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทดลองการขับขี่ อี สอง สอง ศูนย์ Facelift ดีเซลแท้คันนี้กันนะครับ ไปเลยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ ถือว่าแรงเลยนะครับ แล้วอัตราการบริโภคนะครับ สูงสุด ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับทำได้สบายนะครับ ดูนะครับ อัตราการเร่งนะครับ แตะนิดเดียวรถพุ่งไปข้างหน้าเลยนะครับ ขับขี่ดีมากนะครับ เกียร์เข้าชิดทุกเกียร์ไม่มีกระตุกด้วยนะครับ แป๊บเดียวเดินทางมา หนึ่งร้อย แล้วนะครับ และระบบเบรกก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับ มาครับ เร่งแซงโมไซค์คันข้างหน้ากันดูครับ แปดสิบ นะครับ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ครับ หนึ่งร้อยสิบ ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วนะครับ เบรกครับ ขับขี่ firm มากครับ ใครได้คันนี้ไปการันตีได้เลยไม่มีผิดหวังนะครับ เพราะว่าหายากมากแล้วในตลาดนะครับ สองหนึ่งหนึ่ง ดีเซลแท้นะครับ e สองสองศูนย์ CDI ครับ ช่วงล่างโอเค เครื่องโอเค เกียร์โอเคนะครับ เอาไปคือพร้อมใช้งานต่อได้เลยนะครับ ถึงเป็นเครื่องยนต์ดีเซลก็จริงนะครับ แต่ว่าเก็บเสียงภายในห้องโดยสารค่อนข้างดีมากนะครับ แทบไม่รู้เลยนะครับว่าเราขับรถดีเซลอยู่นะครับ ภายนอกก็เก็บเงียบนะครับ เพราะว่าเครื่อง โอ เอ็ม หกสี่หก นะครับเขาพัฒนามาแล้วนะครับ เสียงเขาจะไม่ดังเหมือนเครื่อง common rail ทั่วไปนะครับ แตะปุ๊บมาปั๊บนะครับ รอบฟาดทันทีครับ ขับขี่ค่อนข้างดีครับ แล้วยิ่งเดินทางต่างจังหวัดนะครับ ผมเคลมได้เลย ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร มีให้เห็นแน่ครับ ถ้าในเมืองรถติดๆก็อยู่ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ประมาณนี้นะครับ เติมเต็มถัง เจ็ดสิบ ลิตรนะครับ สองพันเจ็ดร้อย แปดร้อย กว่าบาทประมาณนี้นะครับ ใช้งานได้ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย โลเลยนะครับ มาครับ kick down เร่งเลยครับ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะครับ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ครับ ข้ามร้อยไปแล้วครับ ถ้ารถไม่ดีจริงไม่อัดแบบนี้ให้ดูแน่นอนนะครับ ไปกันต่อครับ ปูดปูดเลยครับ อื้อหือ ช่วงล่างรอยต่อของถนนไม่เรียบแทบไม่รู้สึกเลยนะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ เขาจะนั่งสบายอยู่แล้วนะครับ ช่วงล่างเขานุ่มมากครับ หลักๆก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันต่อครับ ไปเลยครับ นี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เอ็ม หกสี่หก ฝาดำเรียบนะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ อัตราการบริโภคสูงสุด ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรทำได้สบายนะครับ แรงด้วยแล้วก็โคตรประหยัดน้ำมันเลยนะครับ ห้องเครื่องแห้งๆสมบูรณ์นะครับ ไม่มีเยิ้มซึมนะครับ ได้ทดลองการขับขี่มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เอาไปคือใช้งานต่อได้เลยนะครับ ถังพักหม้อน้ำสำรองยังใหม่อยู่เลยนะครับ โครงสร้างบอดี้สวยเดิมนะครับ คานหน้าเดิมจากโรงงานนะครับ สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ตัวน็อตไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับ ฝากระโปรงก็เดิมสวยงามนะครับ แผ่นกันความร้อนสวยๆเลยนะครับ หลักๆคันนี้ออกไปคือพร้อมใช้งานต่อทันทีนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นมาเอาไปเลยกับ e สองสองศูนย์ Facelift ดีเซลแท้นะครับ แล้วราคานี้นะครับผมรวมส่งรวมโอนให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ต้องขอฝากเจ้า e สองสองศูนย์หน้าธนูแท้ Facelift ดีเซลคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ